ที่กลับมาพร้อมเปิดให้บริการวันนี้ หลังจากที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ปิดปรับปรุงจนตอนนี้แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณกว่า 29 ล้านบาทในการปรับปรุงเชียงใหม่ซูอควาเรียม ซึ่งก็ได้เริ่มทำการปิดปรับปรุงมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนแล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พร้อมเปิดให้บริการตั้งแต่วันนี้ค่ะ 1 เมษายนเป็นต้นไป โดยมีนายอรรถพรศรีเหรันผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย พร้อมนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ร่วมเป็นประธานเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
โดยเชียงใหม่ซูอควาเรียมเป็นสถานที่และแหล่งเรียนรู้ชีวิตสัตว์น้ำที่สำคัญของประเทศไทยที่มีการจัดแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดและพันธุ์ปลาน้ำทะเลหลากหลายสายพันธุ์ ภายในก็ประกอบไปด้วยอุโมงค์ปลาน้ำจืดและปลาน้ำทะเลที่มีความยาว 133 เมตร นับเป็นอุโมงค์ปลาที่ยาวที่สุดในโลกนายอรรถพรศรีเหรันนะครับผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่าในช่วงที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมได้ทำการปิดปรับปรุงส่งผลให้นักท่องเที่ยวเข้ามายังสวนสัตว์เชียงใหม่ลดจำนวนลงทำให้รายได้ของสวนสัตว์เชียงใหม่นั้นลดลงไปกว่า20%-30%คาดว่าเมื่อกลับมาเปิดซูอควาเรียมขึ้นอีกครั้งจะทำให้สวนสัตว์เชียงใหม่กลับมามีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างน้อยเท่ากับก่อนที่จะปิดปรับปรุงครับไปฟังเสียงของผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยครับ
เมื่อได้อควาเรียมกลับมาเนี่ยคาดว่าจะมีรายได้กลับขึ้นมาอย่างน้อย ไม่น้อยกว่าของเดิมที่เราตั้งเป้าหมายไว้นะครับ แล้วก็ ผมคิดว่าอควาเรียมแห่งนี้เป็นสิ่งที่คนเชียงใหม่และคนหลายๆคนรอคอยรายได้น่าจะมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ 10% ครับ
สำหรับเชียงใหม่ซูอควาเรียมก็ได้ดำเนินการปรับปรุง เริ่มจากปรับปรุงระบบเครื่องปรับอากาศให้มีความเย็นสบาย อากาศถ่ายเทได้ดี เปลี่ยนระบบทางเดินให้มีความสะดวกปลอดภัย ตลอดจนการปรับปรุงระบบช่วยชีวิตปลาให้มีคุณภาพดี และสัตว์น้ำมีสุขภาพที่ดียิ่งขึ้น
ทั้งนี้ซูอควาเรียมมีการนำปลาน้ำจืดหลากหลายสายพันธุ์มากกว่า 80 ชนิดมาจัดแสดงเริ่มจากกลุ่มแม่น้ำโขงจนถึงลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาหลากหลายชนิดเป็นจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยส่วนในโซนของปลาน้ำทะเลได้มีการจัดฝูงปลาฉลามมากกว่า 30 ตัวมีการจัดตู้ปลาในลักษณะของการจำลองให้เห็นถึงอันตรายของสภาวะโลกร้อนในอนาคตที่จะก่อให้เกิดภูเขาน้ำแข็งละลายเกิดน้ำท่วมทำให้สิ่งก่อสร้างที่สำคัญต่างๆภายในโลกอาทิหอเอ็นเมืองปิซ่าหอไอเฟลหรือแม้แต่โมไอแห่งเกาะอีสเตอร์ก็อาจจะถูกน้ำทะเลท่วมและจมสู่ใต้ท้องทะเลในที่สุดซึ่งเป็นการแสดงเพื่อสร้างความตระหนักให้ทุกคนเห็นว่าสภาวะโลกร้อนนั้นจะส่งผลให้กับสิ่งมีชีวิตสิ่งปลูกสร้างในโลกนั้นเกิดความเสียหายต่อไปอย่างไรครับ
ค่ะ ก็นอกจากจะไปดู